สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวและอีกหนึ่งทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับฝากหนึ่งช่องทางคือโหรวิศวะพารวยด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจฝากติดตามหรือใครจะไปเป็นสมาชิกก็ขอขอบคุณณที่นี้นะครับ เน้นเกี่ยวกับตัวเลข ครับทุกวันที่ 1 ทุกวันที่ 16 ไปรับชมรับฟังได้เลยครับ ส่วนช่องดวงมงคลชีวิตครับ เน้นเรื่องสอนสร้างชีวิตครับผมจากไหนจากลิขิตดาว ดังนั้นเราจะรู้ดวงดาวก็ต่อเมื่อผูกดวงจากดวงเรานั่นเองครับ และเหนืออื่นใดครับ วันนี้เรามาพูดถึงวิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตาด้วยการสวมแหวนเป็นภาคปฏิบัติ เช่นเคย วิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตามีเยอะแยะมากมาย ในทางโหราศาสตร์นิยมใช้ 1. การสวมแหวน 2. การแก้หัวคอบาไหล่จรดปลายเท้า ก็คือการสวมหรือการแขวนในจุดต่างๆ หรือบริเวณต่างๆ ของร่างกาย วิธี 3 คือการใช้ดวงครอบเป็นบ้านนะครับ หรือชัยภูมิฮวงจุ้ย วิธีถัดมาคือแซกี ก็คือเขาเรียกว่าหลุมศพคนเป็น วิธีท้ายคือฮวงซุยหลุมศพคนตาย แต่ผมจะสอนแค่ 3 ข้อหลักเท่านั้นนะครับ เพราะอะไรโหราศาสตร์เป็นแก่นแท้แน่นอน ไม่มีบิดเบี้ยวนั่นเอง ก็เรามาดูดวงครูดวงถัดครับใครฟังแต่คลิปแรกๆมาแล้วผมเชื่อว่าเริ่มจะเข้าใจบริบทนะครับ ฟังบ่อยๆครับ แต่ละคลิปจะต้องมีเทคนิคเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ได้จากไหนเหมือนเดิม ได้จากดวงของคุณเอง ก็ผูกดวงในเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิตนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปแต่ละเล่นแต่ละเล่นเล่นดูครับ เพื่ออะไรเพื่อจะให้เห็นตัวสีแดงขึ้นมา บางคนถามว่าอาจารย์ไม่เห็นมีตัวสีแดงเหมือนอาจารย์เลยน่ารักมากครับผมว่าลองกดเล่นดู ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดอย่าตกใจครับ ถ้าเกิดผมเข้าไปเว็บไซต์ใครก็ตามที่ผมไม่รู้ ผมก็งงเหมือนกัน ดังนั้นลองใช้วิธีที่ผมพูดดูครับ กดเล่นเลยครับ ไม่เสียหาย กฎข้อแรกเมื่อเรารู้ว่าลัคนาเราอยู่นี่นะครับ ดาวไหนห้ามใช้สำคัญสุดนะครับ เหมือนกับเราไปเลือกผลไม้เนี่ยเราจะไปจับผลไม้ที่แบบเฮ้ยเราจะเอาผลไม้ไปขายนะ เราต้องคัดสิ่งที่ดีให้ลูกค้าก่อน ก็คือเอาผลไม้ที่รูปไม่สวยบิดเบี้ยวมีตำหนิออกไปก่อนนะครับ ดังนั้นมีเลขอะไรบ้างที่มีตำหนิ1กับ6ครับ ขออนุญาตเขียนเลขอาราบิกเนาะนะครับ ห้ามใช้นะครับ เพราะอะไรเป็นวินาศเลขอะไรอีก เลข0เลขอะไรอีกหมดแล้วนะครับ นี่คือห้ามใช้ แล้วจุดไหนล่ะที่ใช้ได้จุดไหนก็ตามที่ในวงในใช้เฉพาะวงในนะครับวงนอกอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับวงนอกมันคือ อากัปกิริยาคือหรือลักษณะพิเศษที่เราต้องไปแต่และหรือคือการแก้วิธีการอื่นนั่นเองนะครับดังนั้นวงในที่มีดาวเดียว มีเลขอะไรบ้างมีเลข5มีเลขอะไรอีกมีเลข9มีเลขอะไรอีกหมดหรือยังหมดหรือยังหมดแล้วถ้าเกิดช่องไหนก็ตามนะครับมีตัวเลขสีแดงและสีขาวอย่าไปยุ่งเกี่ยวเขาเอาไว้วิธีการอื่น นะครับเอาไว้วิธีการอื่นไม่ใช่แก้ไม่ได้แก้ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะงงนะครับรอให้เราชำนาญเดี๋ยวผมสอนแน่นอนถ้าเกิดคุณชำนาญจริงๆดังนั้นเราก็มาเริ่มกันที่ดาวพฤหัส นะครับเช่นเคยสิทธิ์ของเราจะแก้ก็ได้ไม่แก้ก็ได้สมมติว่าเฮ้ยดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งไหนลัคนาอยู่นี่นะครับทวนเข็มนาฬิกาพฤหัสเลข5คืออะไรตำแหน่งการเงินโอ้อาจารย์ตอนนี้นะพ่อแม่ยกสมบัติให้หนูนะรวยเป็นพันล้านเนี่ย จะแก้ดีไหมอาจารย์เอาเงินไปเที่ยวดีไหมหรือจะอะไรจำสิทธิ์แล้วแต่เราครับไม่ต้องแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่เราบอกว่าเราอะอยากมีเงินแต่ตอนนี้เงินเป็นพันล้านแล้วมันก็ ยังไงแต่ว่าเอ้ยตอนนี้นะข้าวสารกรอกหม้อเรายังไม่มีเลยเราต้องหาเงินไหม เราต้องถามตัวเองด้วยนะครับดังนั้นเราก็มาเริ่มกันที่พฤหัส นะครับกฎเกณฑ์คืออะไร 1พฤหัสอยู่นิ้วไหนนิ้วก้อยข้างไหนข้างขวานะครับแล้วก็มาเขียนเลข5แล้วก็ไปโยงดูครับไอ้สิ่งที่ดีที่เหมาะกับพฤหัสเลข5มีอะไรบ้างมีเลข1อยู่กับเลข5แล้วก็เขียนเลข1มีเลข2อยู่กับเลข5แล้วก็เขียนเลข2มีเลข3อยู่กับเลข5แล้วก็เขียนเลข3ดังนั้นดาว ที่3ดวงแล้วก็ย้อนกลับไปครับ1กับ5อะไรห้ามใช้บ้างเนาะเห็นพูดอยู่เลยเลข1ห้ามใช้ตัดเลข1ไปเลยครับ เลข3ล่ะเลข3ใช้ได้ เลข2ใช้ได้ดังนั้นเหลืออะไรเหลืออยู่2เลขครับผมมีเลขอะไรเลข2กับเลข3ดังนั้น ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดไปแล้วสอนไปแล้วนะครับถ้าเกิดคุณเลือกได้คุณก็เลือกไปแต่ถ้าเกิดตอนเนี้ยสมมติว่าคุณเลือกแล้วนะครับผมไม่ย้อนไปนะในกรณีที่ว่าอาจารย์อยากใส่ทั้ง2อันน่ะ เพราะอะไรก็ผมเป็นผู้หญิง หนูเป็นผู้หญิงอยากสวยอยากหล่อนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็มาดูกันครับว่า ดาวพฤหัสเลข5นะครับดาวพฤหัสเลข5เรา อัง สีอะไร เอาสีแรกเลยนะครับดาวจันทร์สีอะไรสีเหลืองนะครับไข่มุกก็ได้นะครับสีเหลืองก็ได้บุษราคำก็ได้นะครับขอให้เป็นสีเหลืองนะครับ แหวนวงนี้ครับทุกคนถามว่าอาจารย์เหลืองไหมครับส่งให้ผมดูเลยครับบอกมันน่าจะไม่สีเหลืองครับมันเป็นสีอะไร สีชาสีชาอะไรสีส้มสีโอรสสีอิฐสีไม้สีน้ำตาลมันก็คือสีน้ำตาลงั้นเป็นดาวพฤหัสนะนี่ครับดาวพฤหัสสีแบบนี้นะทุกคนยังงงกับสีอยู่ครับไม่เป็นไรผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดครับ มันโทนสีเดียวกันดังนั้น เราสามารถใส่แหวนที่นิ้วอะไร เสริมเงินนิ้วก้อยข้าง ขวานี่คือสีชมพู ง่ายไหมนะครับขอเป็นสีชมพูนะอย่าไปมองอันนี้กึ่งกึ่งสีชมพูอาจารย์สีชมพูหรือสีม่วงเนี่ยนะครับไกลๆก็เป็นสีชมพูครับไกลๆไกลๆก็ม่วงดังนั้นเราตัดไปก่อนนี่ผมสอนนะม่วงมันต้องแบบนี้เผื่อไว้ครับเผื่อไปโดนแม่ค้าถามเขานี่พี่สีม่วงใช่ไหมเขาก็จะม่วงเพราะเราจะขายของให้เรานะครับดังนั้นนิ้วก้อยขวาเอามาวาง ข้างไหนก็ได้ ดังนั้นวางเสร็จนะครับเราก็ ใส่สีเลยนะครับใส่สีอะไรไข่มุก นะครับใส่เสร็จแล้วหนึ่งวิธี ดีไหมดีคนจะได้อุปถัมภ์ค้ำชูจะได้มีมรดกใส่สี เมื่อกี้ใส่สีอะไรใส่สี ชมพูจะได้มีผลประโยชน์ผู้ใหญ่จะได้ ส่งเสริมอุปถัมภ์ค้ำชูเราอันนี้ครับคือ สิทธิ์ของเรานะครับสลับไปสลับมาได้วิธีแรกนะครับใส่สีอื่นได้ไหม จริงๆได้ครับแต่ผมเอาไปสอนทีหลังแล้วกันเพราะอะไรเดี๋ยวจะยากเกินความสามารถของเราไปนะครับต่อมานะครับต่อมา นิ้วอะไรอาจารย์นิ้ว ก้อยอะไรเกต นิ้วนางครับนิ้วนางข้างไหนข้างซ้ายแล้วก็เอาเลข9มาตั้ง เช่นเคยผมก็อธิบายบ่อยๆครับขออธิบายอีกสักหน่อยนึงดาวพระเกตกับดาวมฤตยูเขาเป็นอากาศธาตุเขาเป็นสูญญากาศธาตุดังนั้นถ้าแบบน้ำหนักเพียวๆหมัดต่อหมัดแยกกันมาพระองค์เดียวครับนี่เรียกมาพระองค์เดียว คุณภาพดาวเขาอ่ะ เขาเรียกว่าเขาจะมาที่ น้ำหนักหรือเปอร์เซ็นต์เขามัน 100% นะครับหรือ100 กิโลแล้วกัน ง่ายๆครับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ความหมายเดียวกันนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเขามาเป็น tag team มาเป็นคู่มาเป็นก๊กมาเป็นเหล่า น้ำหนักของพวกเขานะครับจะ เรียกว่า5 8 9 0ถ้ามาเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นคู่ก๊กคือ3ดวงขึ้นไปขาดดวงใดดวงหนึ่งได้น้ำหนักเขาจะเหลือ50เพราะอะไร ก็เพื่อนกันน่ะมันแบ่งกันได้มันโอเคกันได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการเสริมดาวดวงเดียวคือพระเกตเราต้องใช้แหวน2เทวดาหรือ2วง2สี2เทพ มาช่วยเขานะครับเพราะอะไรเทวดาครับอยู่สวรรค์เขาไม่ลงมาเกิดหรอกครับแกมีสิทธิ์อะไรจะมาดึงฉันไปเกิดอ่ะ อยู่บนนี้ฉันก็อิ่มหมีพีมันอยู่ราชวัตรฉัตรธง อยู่เคหสถานเลิศประเสริฐีลงไปนะพุ่งเหลาผิดไปเกิดอยู่ข้างโรงลิเกยุ่งอีกเขาคิดอย่างนั้นเลยนะครับดาวพระเกตดังนั้น เราต้องใช้แกนั่นแหละลงมาเกิดหน่อยมาช่วยลูกช่วยหลานมาเป็นผัวเป็นเมียไหนสัญญากันไว้ว่าอะไรตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งปัตตนิแปลว่าอะไรคู่ครองหุ้นส่วนมาเป็นหุ้นส่วนฉันหน่อยฉันจะได้เจริญขึ้นหรือมาเป็นคู่รักฉันหน่อยไหนว่าภพชาติหน้าเกิดตามฉันแน่นอนนะครับดังนั้น ดาวเกตอยู่ตำแหน่งนี้ครับหนึ่ง อาจจะไม่มาเกิดเลยเราต้องดึงเทวดาเอาเทวดาดึงให้เขามาเกิดดังนั้นเทวดาอยู่สองพระองค์ครับ มาเกิดแล้วอาจจะพิการเพราะอะไรแกต้องเลี้ยงดูฉันนะครับ มาเกิดแล้วอายุห่างกันเยอะ อาจจะแก่กว่าหรืออ่อนกว่าประมาณ 7-8 ปีขึ้นไปหรือ อายุไล่เลี่ยกันก็ต่อเมื่อเขาเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือหัวงอก ผมขาวเพราะอะไรเพราะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานั่นคือภาคคำนวณดังนั้น ต้องใช้แหวนสีอะไร ตัดสีอะไรทิ้งก่อนมฤตยูตัดทิ้งไปแล้วเหลืออะไร มฤตยูตัดทิ้งไปนะเพราะอะไรตกอริใช้การไม่ได้ตัดทิ้งครับผม คุณต้องสวมแหวนที่นิ้วอะไร นิ้วนางนะครับข้างไหนข้างซ้ายนะครับใส่แหวนสีอะไร นะครับ พฤหัสสีส้มแล้วก็มีสีส้มนะนี่ครับสีส้ม สีส้มหรือแหวนไม้ก็ได้นี่แหวนไม้นะครับ นี่คือสีส้มอันนี้40 บาทห้ามแตกห้ามร้าวก็พออันนี้แหวนไม้น่าจะเป็น400 500นะผมจำไม่ผิดผมก็สั่งซื้อเหมือนกันนะ ส่วนราหูล่ะอาจารย์ ราหูสีนี่ครับ pink gold rose gold หรือสีน้ำเงิน นะครับ แล้วก็สวมใส่2วงหรือว่าผมขออนุญาตใส่ สีนี้นะครับใส่ที่ นาง ข้างซ้ายแล้วก็ใส่สีนี้ นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลุกเสกเขาซะเราปลุกเสกเองได้ครับไม่ใช่มีเฉพาะเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสก ก็คือการสวดพร่ำบ่นเป็นประจำหรือใส่แบบนี้ครับ นะครับนี่ก็จะทำให้หนึ่ง เรามีคู่ครองดี คู่ครองเราจะไม่ดื้อมากนักที่รักจ๋าตอนนี้ฉันอายุจะ40แล้วเมื่อไหร่จะลงมาเกิดเมื่อไหร่จะได้เจอกัน ที่รักจ๋า เธอลงมาเกิดแล้วเนี่ยทำให้ธุรกิจฉันเจริญรุ่งเรืองนะนั่นคือความหมายของดาวเกตมาสถิตอยู่ณ ปัตตนิครับผมแต่ส่วนใหญ่เชื่อผมเถอะ มันเกิดหรอกครับดังนั้น ดูที่เพศวัยอายุด้วยครับว่าตอนนี้เนาะ เราอายุ60จะ70แล้วยังอยากมีคู่อยู่ก่อนคิดดีๆนะครับ นี่คือเรื่องราวหนึ่งเรื่องราวในการเสริมเติมแต่งดวงชะตานะครับของ ดวงครูนะครับและที่สำคัญ ขออภัยด้วยนะครับดวงครูเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยครับอรรถรสหรือรูปแบบหรือโครงสร้างหรือดวงดาวเขาจะไปสถิตอยู่แต่ละราศีราศีไม่เหมือนกัน แฝดอินจันยังไม่เหมือนกัน คนหนึ่งชอบนั่งฟังเพลงอีกคนชอบดื่มอีกคน หนึ่งชอบเล่นการพนันนี้นะครับไอ้ ลูกก็คนละคนสาภรรยาก็คนละคนดังนั้นอย่าคิดแต่ว่าเอ้ยไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก โหราศาสตร์เป็นไปไม่ได้คุณพิสูจน์แล้วหรือยัง แต่ใครล่ะจะเป็นผู้พิสูจน์ที่ดีที่สุดคือคุณเองครับเพราะอะไร ใครรักคุณเท่าตัวคุณเอง ดังนั้นลองใฝ่เรียนใฝ่รู้ และผมเชื่อว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเราลองศึกษาดูครับแล้วคุณจะสนุกไปกับการเรียนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ